มาฆบูชา วันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ แก่เหล่าพระอรหันต์ พันสองร้อยห้าสิบองค์ ผู้ทรงอภิญญา ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ที่มาประชุมกัน โดยมิได้นัดหมายณเวรุวันมหาวิหาร ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม
คืนเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่นจ้าจ้า นบองค์พระศาสดา วันมาฆปุณณมี น้อมดวงใจส่งถึงพระชินสี ล่วงการผ่านไปสองพันกว่าปีโลกนี้ร่มเย็นเรื่อยมาพระพุทธองค์ได้ทรงประทานโอวาท
เป็นหลักพระศาสตร์แก่เหล่าพระอรหันต์ พันสองร้อยห้าสิบองค์ มุ่งตรงมาพร้อมเพรียงกันณเวฬุวันโดยมิได้นัดหมายทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ทรงมุ่งดับทุกโศกเข้าสู่นิพพานเป้าหมาย
มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่
มหาสมาคมใหญ่
พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวาย มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ ปฏิบัติธรรมถวาย จุดโคมประทีปถวาย เป็นพุทธบูชา ปฏิบัติธรรมถวา
ย เป็นพุทธบูชา